เย็ดเคร วันนี้ต้อง 5,000 แต้มวันนี้ต้อง 5,000 แต้ม มา ตีกูมาแล้ว ได้ดันจริงจังสักทีแม่งไม่ได้ดัน2 วันเนาะ ตามคนอื่นได้ไม่ทัน สภาพตัวเอง ภาพคนยังไม่ได้นอนนะนี่ ไหนวะ
We all deserve the truth.
เอา
อ๋อแล้วใส่ก็โดนกัน
บอกไง
เคยโดน ไอ้หวานใจกูทองมึงเรียนเสียงดังนะ ได้ยินไหมฮัลโหล
เป๊กเป๊กอยู่กับผู้ชายน้องเป๊กอยู่กับผู้ชายน้อง
อีแม่เต้ วาย
เป๊กเป๊กผู้ชายเขาตีเป๊กเป๊ก
ไอ้ กูโอ้
อ๋อเดี๋ยวมาแป๊บ
ไอ้เราเห็นพิมพ์สร้างไว้เราเห็นพิมพ์มาสร้างข้าวซ่องไว้ไปเลยไปไป
อะ อะไรเรามึงอย่าเตะกูก่อนแป๊บนึงอะไรเรานี่แต่มันก็นอกจากมันเนี่ย
ไป หนึ่งศูนย์สามนะ
เอ้า 103เหรอ103เหรอ
เออ
ไอ้บ้านี่ก็เปิดเพลงกูเล่นเกมอยู่
เออไปได้ไปได้ไปได้ไป
แป๊บนึงนะ103หมดเต้ เต้
เออ
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเตะกูจะกูหมด แค่นี้ก่อน หนึ่ง ไม่มีเบอร์
เดี๋ยวกูดูไม่ก่อน
103998339ไม่มี เหี้ยได้ไม่รู้หรอ เหี้ยไหนมึงเออ
106 106
อุบาทที่ปะนั้นมึงออฟไลน์ไปเลยนุ่มเมียมึงอ่อนแล้วเต้
ถ้ามันไม่เข้าใจกลัวปล่อย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ฮะ
อู้แดงดาวไอ้เจโด จัน ปีกาซึ
เขา เขากินดาวไปละ
มีการแอด มีการแอดไปดีไหมแอดฟังเลยไม่ใช่มั้งอยากแตกนี่ค่ะ
ข้ามอะไรนะ
อะไรอยากแตกนี่ใครอ่ะเออ
คนในใจอ่ะ
เก๋
<laughs>
ดอกกูบ้าเลยพี่หนึ่งโอ้
ปิดเลย
อะไรอ่ะโอ้
ไม่เป็นกูปิดไม่หวั่นใจอยู่เหี้ย มึงเห็นมันเปิดเพลงเหี้ย เออ มันเกม อะไรต้องมึงกัน อ๋อ เดี๋ยวกูปิดไมค์ละได้มึงกัน คนว่ากูเลยเจอ เต้
มาแต่เคแล้วกูว่า
เต้ มาไม่เล่นกับกูแล้ว
ครับ อะ
ไม่เล่นกับกูแล้วมึง
อะไร
นี่มึงไง
ไปบอกผีพิมพ์ไปสร้างราคาซ่องไป ราคาผู้หญิงกัน
จ้างปืนจ้างปืนอะในบีบีมันบีบีจ้างปืนไอ้เหี้ยนี่มันก็เปิดติดคลิปวิดีโอไอ้เหี้ยเล่นดู
เอ็มเอ็น ผู้หญิงภาษาอังกฤษว่าไงนะ
เออเสร็จแล้วก็ชนนะ
บอ ผู้หญิงภาษาอังกฤษว่าไงพี่
เดี๋ยวพี่ไม้กำลังพิมพ์อยู่ เกิร์ลผู้หญิง GIRL
M N M N girl
IRL
แบดบอยครับแบดบอย
ยีดพี่แป๊กภาษาอังกฤษครูภาษาอังกฤษก็มาว่ะ
ธรรมดาครับเกรดซี่ตั้งแต่ปหนึ่งกันมา
Somewhere, someday,
ว่า มอเจปีนี้
there will be.
ลงโยเกต
Who's coming to my Go back?
รุ่นจุฬามเลยเยีย
My music.
A challenge?
ติรุ่นวิทยาเลยครับ
เรื่องเนี้ย ได้ปะ
เออ ไปเปลี่ยนให้มันเป็นตัวอักษรพิเศษดิ
บัวมึงก็ไปเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนปืนเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรที่เดี๋ยวข้างล่างมันเอาเป็นตัวอะไร
ใส่มงกุฎก็ได้
หุบปากมึงหุบปากไม่ใช่เรื่องของตัวเองหุบปาก อ้าว
ไอพี่นะพี่ว่าไงสาขาสามของมึงอะ
หืม
สาขาสามของมึงอะเปิดเปล่า
เป็นเหี้ยอะไรวะคุณคุยมึงเป็นแร่เต้
ให้ ผมไปเปิดสาขาสามเหรอ
เออ
ได้หมดอะ
คุณคุยเป็นไรเต้คุณคุยมึงเป็นไร
งอนกู
คนนี้เหี้ยเล่ปัญญาอ่อนนี่เหี้ยไม่เข้าใจเหี้ยเล่อย่างหนึ่ง
กูเนี่ยขี้เกียจคุย
เรางอนรอบเลยเหี้ยถ้าเขาไม่งอคือพอเดี๋ยวมันกวนกูก็ไม่อยากสนใจเหี้ยงอนก็งอนไปเลยครับกูไม่อยากงอใครกูอยู่เฉย
<coughs> วันนี้นอนทีมด้วย ทีมก็เฮียละ
ใครนี่
อ่ะพี่แคนวันนี่ว่ะ
ลูกพี่
สวยสวัสดีค่ะ
ลูกพี่ครับ ลูกพี่
สวยพ่อเลือดหล่อเหี้ย
เอามาเลยกดล้อ
<laughs>
ก็จะแต่งตัวผู้หญิงวะ
เอาหมวยกี้
ลาดนู่นเลยก็กูเอาหมวยเก๊
ไปบอกพี่พิมพ์มาพี่พิมพ์ไปแล้วนะ
พี่พิมไม่อ๋อพี่พิมนอนแล้วมั้ง
เดี๋ยวนะพี่
คุยกับผัวอยู่
โอเค คุยกับผัวด้วย
ไปได้ไปได้คุยลงแรงแล้วไปน้องไปไป
คุยกับแม่จ้างจ้างตรงไหนบอกกูกูได้จ้างเอง
โอ้
เย็ดแม่แต่ห้อง
เฮ้ย
ผมเคย ผมเคยโดนผมเคยไปโดนด่ามากันอะ เพื่อนด่าเพื่อนที่อยู่ในทีมมาแหละไปซุ่มเจอกันสองสามคนพวกผมแต่มันเป็นตรงคนใต้ใช่
เย็นแม่ไตโอมาซะ
แล้วผมมาถามว่าเอ้าพวกพี่ของพี่เป็นคนใต้เหรอใช่ครับใช่เย็ดแม่ไต่โฮงด่าผมเฉยเลยไอ้เหี้ยผมก็ยังงงอยู่
ไม่ไม่
เออ
บางทีเขาไม่ได้ด่าบางทีเขาไม่ได้ด่าเขาแค่อุทานเฉยๆแล้วก็มันดูเหมือนด่าอะไรเงี้ย
แล้ว
เย็นแม่ไตโอ
แล้วคราวนี้
เฉียดไปตายโหง
คน ใช่เย็ดแม่ไต่โฮงอ่ะพี่ของพี่บินบอกอ้าวอ้าว
เย็ดแม่ไตโอ เมจอไปเมจอ
ของพี่ด่า ของพี่ด่าของเพื่อนผมเหรอเออ
เฉียดไปตายโหง
งงเลยว่าผม อย่าด่าว่าผมเฉยเลย งงตึ๊บเลย
เอ๊ะ
MN2 MNC นี่ไงไอพี MN2 ใช่ไหม พี่แข่งมัน MNC
อะไรผมสาขาสองครับ
เออ MN2 ไหมล่ะ
ตั้งปืนแล้วดินี่ตั้งปืนเร็วๆขัดอะไรก็พิมพ์มาเลยแล้วก็เราได้ไปตั้งจุดได้แล้วก็สร้างแคนตรงไหนอ่ะ
ใช่ใช่
กูต้องเอาแคนกูต้องเอาแคน
เอาไง เออ
แล้วก็ไปสร้างมันเบื่อ ไอ้เหี้ยกูจะได้เกียรติยศเกียรติยศอะไรนะก็กูกดถึงเลยครับไป เกียรติยศไปไอ้เหี้ยต้องพันเจ็ด
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมส่งมัน
ดูของกูน้อง
เออต้องบัดจองข้อมึงคือปนุกหรอกเต้มึงก็อยากกระจอกว่าคนนี้คนนี้
ของ ของ
10,000
กูปกติเป็นเส้นแล้วน้องกูอยู่กับแขนเนี่ยเด
ควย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  ร้อย
เอาไปกี่คนไปเนี่ย
ร้อย นี่ไม่ใช่เรื่องอะไรกูอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม
เต้กูกันเต้กูกันกูได้ร่างเลยเอาปีมาเลยกูได้ตั้งเรือตัวเดียวกันหรอกตรง
สี่ สี่ อ่าไม่ได้มานับดู6 7 8 9 9เข้า มีเก้าแล้วก็นับถึงเก้าแล้ว
อืม เต้ทำตัวคนละแต่ไรกูไม่อยากทำตัวเลยแย่ไปแยกแกนแต่ก็ไม่อยาก ทำตัวกูจ้างให้คนอื่นทำเลยตั้งกูไม่
คนละร้อย
คนละเหี้ยจ้างให้คนอื่นทำแต่ตัวเองไม่ทำใครมันทำตามกูทำที่
ไปรับไปรับ เดี๋ยวไปพี่ทำตัวอักษรพิเศษให้พี่หน่อยดิ
<coughs> ทำยังไงอ่ะ
มึงเล่นในคอม มึงทำในคอมมึงเขียนใน Google ว่าอักษรพิเศษ
ทำตอนเนี้ยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวค่อยทำ
เอาไปเปิดเขียนเลย
เดี๋ยวค่อยทำ
มึงเอาไปสร้างก่อนเลย
กูเดือดอ้วน
กูเตียวจากเขียนด้วยไอ้เหี้ยออกไปซะ
เต้กูเลยเหรอเต้เลยเหรอโอ้เต้เต้
<laughs>
กูไปกดค่ารวมแค่อื่นนะ
ก็ถือเดียวแน่
ไอ้เหี้ยเต้โอ้แบบไม่มีอะไรกันเลยอ่ะ
บ๊ายบายนะหรือไปสร้างสาขาใหม่แล้วก็ทำให้เขียนนั้นดังซะ ไม่ให้ดังมาสามส้มคนมันจะไปแหกปากด่ามันแมวนะ
กูเหลือแหกปากด่ามันก็เป็นโนวันดบก็ไปแล้วไหม
ดังปีพิมพ์ดังมึงดังปีโป้ยโอ้โหแต่ละคนครับ
เลย
คนรับชะตากรรมเขียนสาขาผู้หญิงไม่ได้เลย ถ้าตีให้กูเนี่ยดูตรงนะ
บางยี่นี่ใครเขาตีกันดาใครเขาตีกันดาวันนั้นเรากูไปเล่นกับปีพิมพ์ที่ก็ดีแกไปซุ่มทีมคนหนึ่งถ้าว่าถึงกับปอผู้หญิงที่ก็ที่ทราบว่านั่นนะมันชายชุบจริงเดี๋ยวมันตายกับมันชายคนอื่นชุบจริงเดี๋ยวแต่มันไปชุบไม่ได้มันก็จะไม่แล้วก็พี่พิมพ์ว่า ชุบที่แรกเลยอ่ะ
เฮ้ย
ชุบไม่ได้
skill เย็บแล้วปะ
ก่อนตาไอ้เหี้ยกด เลือดอ่ะ ทำหน้าตีเป็นผู้ชมเลยกูไอ้เหี้ยไม่อ่านแรงเลยกูพี่พิมพ์นะ แต่พอเขาพูดปากกันกูดังตอนนี้ ไม่สร้างสร้างสร้างไม่เนี่ยอ่ะซ้อน
เดี๋ยวนี้กูจะลงแรงแล้วเร็วใช้เวลากู
แล้วเอาแล้วมึงไม่ส่งมากูหรือกูเอาไปตั้งปือ
ก็นี่ไงแล้วมึงเอาไปตำอักษรพิเศษ อันเนี้ยเนี่ย ไปตำอักษรพิเศษ
เสร็จแล้วกูก็ เอาไปตั้งปือซึ่งตัวเดียวทำมันเอามาตั้งนะมันตั้งไม่ได้อ่ะ
กูทำไมดู
กูนอนนั้นแต่คืนกูนอนเร็วนะกูจะตีกูยาวมึงรู้ไหมกูไปนอนบ้านเพื่อนเรียกแม่ตื่นใจ คนนี้1999S นี่ ปีกันไหม ไม่เล่นเลยไม่เล่นเลย เงียบไปแล้ว เดทคอมแบ็ก จองแล้วนะ อนาคตผมแห่งทะเลอะ
น้องพี่เต้เสียงดีเกิน
อย่าเล่นอย่างนั้น กูจะเป็นลม
ใครคุยเล่นเดี๋ยว
ฮะ
เออ
เออไม่มีใครพูดอะไรดีมึงอย่าล้อนะ
สวยไหม สวยไหมแบบนี้สวย
ไม่
พี่สวยไหมพี่
ช่วยช่วย มีช่วยช่วยช่วย ไอ้มงกุฎไล่อะมงกุฎไล่ไปแน่เลยอะ
เดี๋ยวพี่สวยไหมพี่แคนมันสวยปะ
อะไรครับ
เนี่ย
ไหนพี่
ตัวอักษรตัวอักษร
อาขอเนี่ยสวยปะ
สวยเนาะ
สวยสวยอยู่สวยอยู่ได้ได้ได้ใช้ได้ดี
จับได้ ข้างล่าง ข้างล่างกลาง
สวยอยู่ครับ
ข้างล่างตังบันเบือ
เออข้างหลังมันเอาอะไรดีวะ
ไอ้ลุงบอกว่ามงกุฎ
พี่มีมงกุฎปะ
ก็ หาเอาดี ยังไม่ว่างครับ
มัน
<laughs>
อยู่ในอีโมจิมา
จัดกูแล้วหาดิ
จะว่าไง
เป็นระดับหัวแคนสาขาหนึ่งก็หาเอาสิครับหัวแคนสาขาหนึ่ง
อันนี้ แล้วก็ นี่ แล้วก็ ปัจจันใช้ได้ไหมว่าปัจจันใช้ไม่ได้ แล้วก็ นี่ อ๋อนี่ต้องอันนั้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะห้ามงกุฎก่อนแป๊บนึงก็ มงกุฎมันได้ว่าดอกไม่โลโก้ ไม่อยากมงกุฎเหี้ยอย่าบอกว่าไม่มีนะ
น้อง น้องกูนี่ปาก
อยู่ไหนวะ ไม่อยากกลัวตรงนี้ เหี้ย ไม่อะ เอ้า จะต้องรู้ประเทศอะไรไม่มี
พี่โอ LGZ มันแกล้งไงวะเนี่ย
เนี่ยอันนี้ อ๋ออันนี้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 สวยปะ
เออก็แล้วแต่เอาเออตั้งตั้งก็ตั้ง
แก้ไม่ได้
เนี่ย
ตั้งเลยนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งติดกูคนนะ ภูมิภาคนี่เอาอะไรอ่ะ
ใช่
เราหรอ
stream แล้วหน่วงเลย
ตาย ภูมิภาคตายอยู่จังหวัด
น่าจะเกี่ยวกับ stream มากกว่า
จังหวัดจังหวัดไหนอะเต้กูอยู่ตรังกูกดตรังเลย
ไม่ต้องตังจากวัดก็ได้อืม
ไม่แต่แล้วจะตายจะตายเลยอ่ะ
สไตล์ชิว
ได้จริงแล้วก็วิธีการอนุมัติเนี่ยอนุมัติเองเหรออนุมัติออโต้
ๆเอาละอนุมัติเอง
อนุมัติเองคำขวัญ
ไม่ต้องใช้
ไม่ใช่ ซึ่งก็ ชื่อทีม การก็วางตั้งไปเลยค่ะแล้วก็เปลี่ยนตาแกนนี่เปลี่ยนตาแกนนี่ของเราฉันเนี่ย
ฮะ
ว่าสิงโตไหมตาแกนเป็นว่าสิงโตไหม
เออเออค่อยถึงตัวก็ได้ ตอนไหนมันจะให้เปลี่ยนเป็นโลโก้แทนตัวเองไว้เฮีย
เออ ไม่รู้เหมือนกันแต่จะคำขวัญยินดีต้อนรับคำขวัญยินดีต้อนรับของเต้เต้ตังเป็นอะไร
พ่อของตาย
ไปยังพี่เต้เดี๋ยวมันดึก
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ย
นะ
คำขวัญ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 แขนกู
เออนี่กูตังนะเรียกตังเรียว ส่งคำขออะไรนี่มันขึ้น
อ้าวคุดยังไงกูอ่อนเหรอวะ
อันนั้นมัน เต้ไอดีแกนอยู่ตรงไหนอ่ะ เต้ไอดีแกนอยู่ไหน
พี่เต้ไปยังพี่
จังมันได้จังมันได้เดี๋ยวกูขอไว้ให้เองเอาไม่ได้
โอเค
รู้ หาคนมาเลย
เอ้ยที่ออฟไลน์เนี่ย
แค่พี่น้อง คุ้นๆนะคนเนี้ย
แฟนไอ้มาร์กไง
อ๋อ
เด็กไอ้
แบบอย่ามั่ว
อ่า
น้องไอ้มาร์กน้องไอ้มาร์ก
เออเออ
เออ
ล่องไห้
โอ้ย
สรุปกูก็ไม่ได้ปืน
ได้ครับผมโอนให้แล้วครับ
โล่ง กูให้แล้วครับ
15 บาทโอนให้แล้ว
พี่แคนวันไม่อุดหนุนน้องเนี่ยเหรอ
เออถามบอกพี่เคียนวันอ่ะมีนี่ไหม มีตังโอนให้ก่อนหรือเปล่า
พี่แคนวันมีวอลเล็ตเปล่า
ไม่มีครับผมใช้ซิมวันผมใช้ซิมวันทูคอ
ไปหา
ไม่
เอ๊ะเศร้าใจ
ไม่ได้ใช้ทรูฮะเลิกใช้ทรูมากี่ปีเนี่ย
ไม่ใช่พี่มันเป็นทัวร์วอลเล็ตพี่ วอลเล็ตอะวอลเล็ต
ใช่ ไม่มีครับ อ้าว
อ๋อ
ตรง wallet มันใช้ได้ทุกเครือข่ายเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวเหรอผมคิดว่าใช้ได้เฉพาะทรู
ไม่ใช่ครับมันแล้วแต่
ไอ้เหี้ย ไม่เคยดูโง่ในขนาดนี้เลยเนี่ย
<laughs> ก็ไม่โง่นะ
<laughs>
เย็ด
ไม่รู้อะ
พี่ไอเนี่ย
ขนาดผมเติ
อะไรนะ
มเพชรอีกทีมผมยังหักตังค์ในซิมเลย แต่ว่ามันแพงหน่อย
แกชื่ออะไรพี่เบนซ์ว่ะทรงศักดิ์ว่ะ
สมศักดิ์ว่าเส้น
เออพี่เบนซ์แกแม่งหน้าโคตรโหดเลยครับแบบใครไปยืนข้างๆแม่ต้องขยับหนี้อ่ะ
เกิน
หน้าแกโหดจริง
เกิน หน้าออกจะเหมือนโอปป้า
ฮะ
โอปป้าไงเกาหลีอะ
เหมือน
ยี
เกาหลี
เหมือน
เออมันคือว่า
เหมือนพี่
บอยแบนด์บอยแบนด์
หน้าเกมกับเขามันก็ไปว่าเกมห้อง
อะไรอะผมก็บอกแล้วไงว่าแบบเออหน้าเหมือนแล้วเนี่ยหน้าเหมือนแล้วแสกกลางด้วยแกแสกกลางด้วยไง
บอยแบนด์ เป็นเด็กช่างก็แบบนี้แหละ
เออ
อย่าเรียนช่างนะฮะให้เรียนสายสงสารมันไว้ฮะ
พี่เคยตีกันไหมถามจริงๆแบบวัยรุ่นชีวิตวัยรุ่นอ่ะ
มันเป็นบุคลิก มันก็มีมั่งเลยครับ
เย้
ก็ ถาบันอะ สถาบัน มันก็มีมั่ง
แล้วพี่เคยไปออกรบกับเขาไหม
ประจำขับรถไปโรงเรียนสี่แยกไฟตรงไฟแดงเนี่ยเจอกันอ่ะ
เออ ลามเลยอะ
ใช่
พี่ได้เปรียบอะตัวพี่ใหญ่อะ
ไม่เดี๋ยว ถ้าตัวใหญ่เปล่าแต่ถ้าโดนลุมก็ซวยอ่ะ <laughs> ใช่ป่ะ
พี่เต้ว่าไงครับเราช่วยไหมเราช่วยไหม
เวลาไปโรงเรียนอะไปอยู่ประมาณ7 คนอะถ้า7 คนอะมี ถ้าต่อยกันจริงๆอะ
ทุกกลุ่มแล้ว
เอ๊ะว่าแล้วทำไมถึงรู้
ก็ว่าอยู่มันไม่มันแบบมันเป็นไอ้นี่อะเป็นธรรมดาวัฏจักรชีวิตของพี่เต้แกแล้วไง คือมันไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางคนนี้ได้เขาก็เป็นคนเดียวด้วย
ใช่ใช่ เฮ้ย เอาลงไปยังวะ
ก็กูเป็นคนเดียวเนาะ
เออโอ้ไม่จริงๆมัน ไม่ใช่มีคนเดียวไม่ใช่เหรอผมว่ามัน
อ๋อไป ไปแล้ว
กลัวตายกูมันกูดูทรงแล้วนี่
เอ้ย
นั่น
อยากขึ้นไปสองดาวแล้วว่า
เรียบร้อย
มันจะไปสอง
อยากดูแมวไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยเปิดหัวผมอะ จำได้
ไอ้วิ่งมาไอ้วิ่งมากัน
อะไรวิ่งอะไรครับผมจะวิ่งหนีแล้วครับ
ไอ้เหี้ยตี กูไอ้เหี้ยดูกูไอ้เหี้ยกูอะโดนเปี้ยหมากินอยู่ใช่ไหมแล้วแม่ง น้องเค้กบอกว่าหลังเข้าหลังเข้าเออกูก็จะไปช่วยน้องเค้ก
หลัง หลังแล้วพี่ผมยิงไม่โดนยิงโดนต้นไม้อะผมก็วิ่งหนีแล้ว
ไอ้เหี้ยพอเค้กบอกว่าหลังเข้าใช่ไหมกูจะวิ่งไปช่วยน้องเค้กน้องเค้กยิงหัวแตกแล้วกูก็วิ่งมาช่วยข้างหน้าต่อ
โอ้โห ผมเหลือคนเดียวอะยกตี้อะ ไอ้เหี้ยผมเหลือคนเดียวอะ
แล้วมึงเห็น แล้วมึงเห็นกูช็อตยึดบ้านเอลที่เกลียดปะ หมดเลยอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ไม่ไอตอนนั้นผมยังไม่ดีดมาอันนั้นอะคือพี่ไปยิงตี้ผมก่อนผมเพิ่งดีดมา
เออนั่นแหละหลังจาก ไม่หลังจากมึงตายแล้วมึงได้ดูกูใช่ไหม
ดูแล้วก็เต้นด้วยเยสแอคด้วยหัวเราะ ชอบใจ
ยิงที่ใครเนาะ
เออยิงที่ใครเนาะสู้คนไม่มี ก็ทำคนไม่มีทางสู้อะครับเพราะเพิ่งดีดมาเลือดก็ไม่เต็มด้วยอะ ไอ้เหี้ยเจอหนูเค้กให้เม็ดเดียวอะ
เค้กบอกไปดิ เขามาหาเราเองใช่ไหมเค้ก
อะไร
ไอ้เหี้ยนั้นเล่นโคตรดีเลยแต่ว่าน้องคนนั้นเล่นโคตรดี ไม่เปิดแต่เล่นโคตรดีมากเลย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ไอ้นี่เว้ยไม่ได้มาหาเว้ยแบบก็ดีดจะดีดหนีแล้วมันมาเจอพอดีอะ แล้วมาเจอ
ตามจริงกูจะเอาพี่
แล้วมาเจอหนูเค้กกำลังวิ่งขึ้นเขาแล้วโคตรสวย
มันไม่ได้คิดวิ่งเขาเว้ยมันวิ่งเช็คเว้ยมันวิ่งเช็ครอบหลังเว้ย
จังหวะมันพอดี อ๋อ stream lag ปะนี่ stream lag แน่นอนดูแล้วอะ ตั้ง bitrate 6,000เลยนะ8,000 6,000 8,000ไม่รู้ครับ
ที่ไอ้มาร์กอะที่ไอ้มาร์คควรได้ที่หนึ่งเต็มๆเลยนะเว้ย
ทำไมอ่ะมีแต่คนเล่นเป็นเหรอ
เออ
อันทำไม stream มัน ใคร top หนึ่งอ่ะดูด้วย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ทรงแบบนี้มันคือทรงอะไรเนี่ย
เปิดไมค์ด้วย